กินข้าววันโล2โลอะไรเงี้ยนะครับทำให้การเผาผลาญมันดีขึ้น ทำให้ผอมคนนั้นคนนี้เขาก็ผอมกันอะไรเงี้ยครับผู้หญิงตัวเล็กๆกินข้าวโลกว่าเขาก็ผอมกันก็กินตามเขาแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรรู้ไหมครับคือทำไมกูไม่ผอมตามเขาวะ ทำไมคนนู้นที่เราเห็นในโพสต์ของเขาเนี่ยเขาผอมแต่ว่าเรากลับไม่ผอมล่ะครับ มันเป็นเพราะว่าคุณไม่ได้รู้จักเรื่องของพลังงานครับคุณกินข้าวโลครึ่ง2โลก็จริงครับแต่คุณรู้หรือไม่ว่าข้าว1กิโลให้พลังงาน 1,300 กิโลแคลอรี่คุณกินข้าว2กิโลตามเขาคุณกินพลังงานไปแล้ว 2,600 กิโลแคลอรี่นี่ยังไม่นับตัวของไขมันในกับข้าวของคุณไม่นับปริมาณโปรตีนที่อยู่ในอาหารของคุณและยังไม่นับในส่วนของพลังงานแฝงที่ซุกซ่อนเข้ามาอยู่ในของกินระหว่างวันของคุณอีกครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ไม่ได้ดูเรื่องของพลังงานอะไรเลยครับแล้วคุณไปกินแป้งในปริมาณสูงร่างกายของคุณอ่ะมันไม่ได้เผาผลาญเยอะขึ้นหรอกนะครับ ร่างกายของคุณอ่ะมันเผาผลาญตามปกติแหละนะครับแต่สิ่งที่คุณจะได้ ขึ้นมานะครับคือมวลไขมันที่เพิ่มมากขึ้น